ยังอยู่กับแคนในรายการนอกรอบครับ คุณผู้ชมครับ วงร็อกหัวมันโปเตโต้ห่างหายจากการทำอัลบั้มเพลงไปนานถึง 2 ปี ล่าสุดครับพวกเขากลับมาพร้อมกับซิงเกิลใหม่เพลงฮู้ฮูเพลงเนื้อหาดีที่ให้กำลังใจคนฟังนะครับ เพลงฟังง่ายเนื้อหาหนักแน่นเพลงนี้ พวกเขามีกระบวนการคิดที่ไม่ธรรมดามากๆครับ วันนี้ครับพี่อุ้มกระจรกิจจะพาเราไปนอกรอบกับพวกเขาวงโปเตโต้
คร่ำหวอดอยู่ในวงการเพลงร็อกมายาวนานกว่า 12 ปี ศิลปินโปเตโต้ได้สั่งสมประสบการณ์บนถนนดนตรีที่ผ่านการเปลี่ยนแปลงมามากมาย ทั้งสไตล์ดนตรี สไตล์การแต่งตัว หรือแม้กระทั่งสมาชิกในวง จนมาถึงซิงเกิลล่าสุดฮู้ฮูเพลงที่พวกเขาได้กลั่นกรองจากประสบการณ์ที่สั่งสมมาอย่างยาวนาน และถ่ายทอดผ่านเนื้อเพลงได้อย่างกินใจ และเต็มเปี่ยมไปด้วยปรัชญาที่ลึกซึ้ง
Keyword จริงๆของเพลงมันเริ่มมาจากตรงท่อน pre-hook ครับ
ค่ะ
เขาร้องว่าอย่าไปคิดวุ่นวายปล่อยมันไปเรื่องของวันวานปฏิทินยังเตือนให้จำบางวันจะมืดมนบางวันจะสดใสมันก็เหมือนพวกเรา มนุษย์ธรรมดาทั่วไปที่เราใช้ชีวิตนะเราก็บางทีเราอาจจะมีเหนื่อยแต่ว่าเราก็เตรียมตัวว่าเดี๋ยวต่อไปมันก็น่าจะดีอะไรเงี้ยก็คือ
ค่ะ อืมอืม
มันก็เปรียบเสมือนแบบ คนเราเหมือนอยู่เวลาอยู่ในที่มืดนะครับเราเห็นแสงสว่างเล็กๆเนี่ย เราไม่รู้หรอกว่าข้างหลังแสงมันเป็นไงแต่เราก็พร้อมที่จะวิ่งไปหามัน
อย่าไปคิดวุ่นวายปล่อยมันไป เรื่องของวันวานปฏิทิน ยังเตือนให้จำบางวันจะมืดมนบางวันจะสดใส
จริงๆมัน inspire มาจากสิ่งที่พวกเราเจอเพราะว่าวงเราก็ไม่ใช่วงที่แบบมีประวัติที่มันดีพูดแบบไม่อายออกมาเนี่ยถ้าเป็นอัลบั้มเนี้ยอัลบั้มที่7เปลี่ยนสมาชิกไป5อัลบั้มอะ
ค่ะ
ซึ่งมันก็เยอะมาก
อืม
อาจจะบางคนอาจจะทราบบางคนอาจจะไม่ทราบแต่ด้วยความรู้สึกของวงเนี่ยมันรู้สึกว่า มันไม่เสถียรเลยเพราะฉะนั้น
อืม
ก็จริงอ่ะ จะให้ไปแบบขัดแย้งกับความเป็นธรรมชาติมันก็เป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นเราก็เลยหยิบความรู้สึกตรงเนี้ยเอาออกมาเป็นความรู้สึกแบบ อย่าไปคิดมาก
ค่ะ
มันก็เป็นอย่างเงี้ยเพียงแต่ว่าที่สำคัญคือก็ต้องคิดบวก
ใช่
คือไม่ใช่ว่าอยู่ในหลุมดำแล้วแบบฉันกำลังอยู่ในหลุมดำทำยังไงไม่อยู่ในหลุมแต่คือเราต้องเชื่อว่ามันมีทางออกเสมอเพราะฉะนั้นเห็นอะไรเล็กๆเราก็รีบไปคว้าซะ
ค่ะ
แสงสว่างที่แม้จะเลือนลางให้เห็นปลายทางแค่ริบหรี่ แสงสว่างที่แม้จะเลือนลางก็พร้อมจะเข้าไปหา แสงสว่างที่แม้จะเจือจางจะขอเดินผ่านความมืดนั้น เพื่อพบแสงดวงตะวัน จะรอรับวันที่มันเปลี่ยนผันเป็นวันที่ฟ้าสว่าง
ติดตามชมมิวสิกวิดีโอเพลงฮู้ฮูของโปเตโต้ได้เร็วๆนี้ครับแง้มนิดนึงครับว่าพวกเขามีเซอร์ไพรส์มาฝากคุณผู้ชมด้วย เอาละครับ วันนี้หมดเวลาของรายการนอกรอบแล้วครับ พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ